เหม็นเหล้ามากเลยอะตื่นไอ้เต่า
นั่งสารเลยแบบ
เฮ้ยเยอะไอ้เต่า ตำรวจตำรวจทุกคนอุ้ยตำรวจเพียบเลยอะ หรือว่าจะเป็นแม่ไอ้หวังอะไปแจ้งตำรวจมาจับพวกเราวะ อุ้ยไม่น่าไปเอาขนุนเข้ามาเลย
แล้วกูก็ขโมยน้อยหนาเขามาด้วยอ่ะ
โอ้ยเขามาจับพวกเราที่ไหนเล่าเขามาตรวจยาบ้า
เหรอ ไอ้แบงค์ มึงทิ้งอะไรวะ
สองเขาตัวพวกเรา
มึงจะทิ้งทำไมตังค์นะฮะ
เอ้าเงินนี้เราไม่ได้ปล้นยอดรักเข้ามาเหรอ
โอ้ยมึงนี่โง่จริงๆประสาทเสียจะเร
มึงตบกูทำไมอ่ะ
ไปดูซิไปดูซิ
อะไรกันเนี่ยฮะอะไรกัน
ครับผม
อ้าวสวัสดีคุณลุงอรุณ
นี่ยังตรวจอยู่นะครับเนี่ย
ยังตรวจอยู่
เอาแล้วป้ายทำไมเขียนว่าหยุดตรวจแล้วครับ
ตรวจครับต้องหยุดตรวจครับ
รู้ว่าไม่ตรวจแล้วยังตรวจอยู่
อ้าว จากดาบสายชนใช่ไหมเนี่ยนี่ดอกเองค่ะเหรอ
คุณครับคุณ
สงสัยเป็นกระชัยเนี่ย เอ๊ะห้องน้ำที่นี่ไฟเฉียไปเนี่ย
ครับคุณ
เอาผ้าเย็นผืนหนึ่ง แต่งตัวเหมือนตำรวจเลย สุดยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถทุกคันใบอนุญาตขี่ไม่มีภาษีขาดต่อพรบขาดครับ
ใครเป็นผู้จัดการวงครับ
อ๋อผมเองครับ
ผมต้องขอเชิญรถทุกคันไปที่โรงพักด้วยครับ
ดาบสายชนครับขอสักครั้งนะครับเที่ยวหน้าผมจะต่อให้ครบเลยครับ
ไม่ได้หรอกครับขอเชิญรถทุกคันไปที่โรงพักครับ
คุณเชิญผมเองนะ
ครับ
เฮ้ยจอนเซ่ ไหนมาวะ
นี่มันอะไรอ่ะใช่โรงพัก
สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้ายใครมาแกะสายมุ้งฉันเนี่ยฮะมันจะตัดที่ฉี่ราด
โอ้ยตายตาย นี่ฝันแม่นจริง ๆ เลย เมื่อคืนฝันเป็นไดโนกับคนในเครื่องแบบเข้ามุ้งเลยไหมคะสารวัตรขา
ที่คิดเสนอหน้านะกูฝันก่อนมึงอีก
เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยนะ หางเครื่องวงดนตรีลูกทุ่งเนี่ย ส่วนมากจะเป็นคนพม่า แล้วในเนี้ยมีใครเป็นพม่าบ้างไหม ไม่มีค่ะ ใครเป็นพม่ายกมือขึ้น
มึงเป็นมอน
ดาบแล้วไปจับพวกเขามาทำไมเนี่ย
ที่ผมจับมานี่เพราะว่าคนขับรถไม่มีใบอนุญาตขับขี่ครับท่าน ประกันภัยรถก็ไม่มี ทะเบียนรถก็ขาดครับ
ผมปล่อยให้เขากลับตั้งแต่เมื่อคืน แต่เขาไม่ยอมกลับเพราะเขาไม่มีที่นอนครับ
ผมก็เลยใจดี อนุญาตให้เขานอนค้างคืนที่โรงพักครับ
ผมผิดตรงไหน?